สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เป็นจำนวน 8 ไร่นะครับ เป็นแปลงต้นประดู่นะครับนี่เป็นต้นประดู่นะครับ แปลงนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับ เนื่องจากน้ำท่วมยอดข้าวนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำลงแล้วนะครับ คุณจะได้เห็นระดับตะไคร่น้ำนะครับ นี่นะครับ ระดับตะไคร่น้ำนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเหลือแค่ยอดนะครับ ฉะนั้นในระยะแรก ที่น้ำมันท่วมยอดเนี่ยนะครับ หรือว่าระดับน้ำมันสูงท่วมยอดเลยเนี่ยเหลือแค่ใบโผล่จากน้ำแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็แปลว่าเราพลาดการใส่ปุ๋ยรอบแรกไปนะครับ ฉะนั้นมันจะเหลือแต่ยอดใบเหลือยอดใบผิวน้ำนะครับ แต่วันนั้นเรามาฉีดยานะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราใช้การฉีดยา เพื่อบำรุงต้นบำรุงใบ แล้วก็ใช้ยาในการฉีด เรื่องหนอนเรื่องเพลี้ยแล้วก็บำรุงทางใบนะครับไป เพื่อทดแทนทางดินที่เราไม่สามารถใส่ลงไปได้ เนื่องจากน้ำท่วมยอดเหลือแค่ยอดพ้นน้ำ เห็นไหมครับว่าปุ๋ยทางใบก็ยังเป็นสิ่งที่แก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม น้ำแล้งมีแค่ดินชื้น ปุ๋ยทางใบก็จะเข้ามาทดแทนหรือว่ามีบทบาทแทนปุ๋ยทางดิน ซึ่งสภาพข้าวตอนนี้ก็ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปุ๋ยทางใบได้ดีกว่านะครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าไง หมายความว่าข้าวมะลิเนี่ย ถ้าเราปลูกต้นปีกลางปีนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยทางดินเลยในรอบแรกนะครับ ไม่มีความจำเป็นเลย เราใช้แค่ทางใบ เราฉีดแค่ทางใบ เน้นแค่เรื่องแมลงนะครับ เรื่องเชื้อรา เรื่องไวรัส หรือว่าบำรุงทางใบ ประสิทธิภาพก็เทียบเท่ากับทางดินแถมประหยัดต้นทุนกว่า เพราะการฉีดทางดิน ฉีดทางใบเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านะครับ ทางดินมันมีต้นทุนที่สูงกว่านะ คุณลองคิดว่า 8 ไร่เนี่ย 8 ไร่ เราใช้ยาแค่ถังเดียวนะครับ ถัง 200 ลิตรถังเดียวนะครับ เราสามารถฉีดได้ทั่วนานะครับ ส่วนปุ๋ยเนี่ย ถ้าคุณซื้อ 1,000 บาทเนี่ย ปุ๋ย 1 ลูกเนี่ย คุณหว่าน 8 ไร่ได้ไหม คุณก็หว่านไม่ได้ 8 ไร่ต้องมีอย่างต่ำ2ลูกนะครับ 2 ลูกก็ต้องมีราคาอยู่ประมาณ 2,000 ซึ่งการฉีดยาอาจจะประหยัดกว่า และตอบสนองได้ดีกว่าทำให้ข้าวเนี่ยใบตั้งเสมอกันได้ดีกว่านะครับ ไม่ได้ทำให้มันงามหรือว่าไหลเกินไป ซึ่งการให้ปุ๋ย ทางดินเนี่ย มันก็จะเสี่ยงทั้งเรื่องหนอนเรื่องแมลงนะครับ แล้วก็เรื่องโรคเชื้อราด้วยนะครับ ส่วนการให้ทางใบ มันมีสิ่งเล็กๆที่เรามองว่ามันคุ้ม เพราะว่าเราฉีดปุ๊บเราได้ทั้งการบำรุงทางใบ ได้ทั้งเรื่องแมลง เรื่องเชื้อราเรื่องเพลี้ย มันคุ้มได้ทั่วถึงกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าพูดแล้วไม่ได้ฉีด อันนี้ก็คือสภาพกองยาที่เรากองทิ้งไว้เนาะนี่นะครับ อันนี้คือเรากองยาตรงนี้เรา มียาอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวแรกที่ผมใช้นะครับนี่นะครับ เป็นยาคุมไข่เพี้ยนะครับบูโพเพนซินนะครับ ตัวต่อไปก็ที่เคยใช้ก็เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็นี่ตัวที่ผมเร่งนะครับ12044นะครับ ใช้ทดแทนปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพราะว่าข้าวตอนแรกมันเป็นใบเหลืองก็ใช้คาซูก้าไมซินนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็พวกยานี่นะครับนี่พวกยา คอพีนาเพอร์หนอนม้วนใบนะครับ แล้วก็พวกแมงโคเซฟนะครับ แล้วก็ ยาเพี้ยไพมีโทซีนอะไรต่างๆนะครับ แต่อันนี้คือเรากองไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มีสภาพการฉีดยาสายแตกด้วยนะครับ นี่สภาพการฉีดยาสายระเบิดนะครับ ก็ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้ระดับน้ำลดแล้วนะครับ เราใส่ปุ๋ยได้เลยไหมยังครับยัง ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเราพลาดการใส่ปุ๋ยรอบแรกไป หรือว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปเนี่ย แล้ว ตอนนี้ระดับน้ำลดแล้วนะครับ ข้าวเราเนี่ย ก็ต้องใส่ปุ๋ยได้แล้วใช่ไหมยังครับ คุณต้องมามองที่ต้นข้าวก่อนครับ โฟกัสที่ต้นข้าวเป็นหลักครับ ถ้าต้นข้าวยังแบนอยู่นะครับ อันนี้เรียกสภาวะต้นข้าวเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สภาพข้าวเป็นต้นหกเหลี่ยมนะครับ ยังไม่กลมนะครับนี่ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเหมือนหกเหลี่ยมนะครับ มันจะยังไม่กลม ฉะนั้น คุณจะต้องรอข้าวจุดตรงเนี้ย ให้มันมีสภาพต้นกลมนะครับ หรือ เลยสภาวะ ต้นแบนไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในสภาวะอะไรครับหกเหลี่ยมกับต้นกลม เมื่อข้าวจุดนี้อยู่ในสภาวะหกเหลี่ยมกับต้นกลม ค่อยใส่ปุ๋ย เรียกใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ ถามว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยตอนนี้ได้ไหม ใส่ได้ครับใส่ได้ แต่คุณจะได้เพี้ยได้เชื้อราได้หนอนกอ เพราะระยะเนี้ยหนอนกอจะชอบมากนะครับ เรียกระยะ ต้น แบนไปสู่หกเหลี่ยม แล้วหกเหลี่ยมกำลังจะไปอยู่สู่ต้นกลม ซึ่ง สภาพตรงเนี้ยถ้าข้าวงามจัดหรือว่าเฟื้อจัดนะครับหนอนกอจะเข้ามาทันที และไปมีผลกระทบตอนออกรวงนะครับ ฉะนั้นควรจะรอให้ข้าวอยู่ในสภาวะแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าข้าว จะต้นกลม เพราะเมื่อมันต้นกลมปุ๊บเราหว่านปุ๋ยลงไปใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะฉีดยาหนอนยาอะไรเซตที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ตรงนั้นไปอีกรอบหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นการ ไม่สิ้นเปลืองเงินตรงไหนเลยนะครับ ตีว่าแปลงนี้ผมเพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้า1เที่ยวนะครับ แล้วก็ฉีดยาหนอนกอบำรุงทดแทนปุ๋ยทางดินไป1เที่ยว แล้วผมก็กำลังจะใส่ปุ๋ยรับท้องเที่ยวแรกเขาเรียกใส่ปุ๋ย หนเดียวคือรับท้อง8ไร่นี้ใส่ปุ๋ย2ลูกเท่านั้นนะครับ ก็ตีว่าไร่ละ10 11 12กิโลนะครับ ประมาณนั้น แต่ต้องรอต้นกลมเนาะแล้วก็จะฉีดยาตาม ตีว่าผมเพิ่งจะฉีดยาไปแค่3รอบนะครับ แล้วผมก็จะรอออกรวงปะปลายเหมือนของแม่ผมฝั่งนู้นนะครับ แล้วถึงจะเริ่มทำการ ฉีดเร่งออกนะครับตอนนี้ก็รอข้าวสภาวะกลับมาต้นกลมก่อนนะครับตอนนี้เราก็มาดูข้าวปกติว่า สภาวะข้าวเราเนี่ยเป็นอะไรไหมเป็นหนอนกอเยอะไหมเป็นเพลี้ยเยอะไหม ลักษณะใต้โคนต้นเนี่ยมีลักษณะแมลงสีขาวๆหรือไข่สีขาวๆใต้ต้นเยอะไหมถ้าไม่มีก็แปลว่าจะไม่เกิดการระบาดของเพลี้ยกระโดดแน่นอน เพราะว่าเราฉีดป้องกันไปแล้วฉะนั้นเราก็มาดูนะครับมาดูยอดข้าวเราเนี่ยมีสภาวะยอดแดงไหมยอดม้วนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสภาพแบบเนี้ยเรียกสภาวะหนอนกอนะครับเนี่ย นะครับหลังจากเราฉีดยาไปแล้วคุณจะได้เห็นว่าใบมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ฉะนั้น ผมมองว่าการฉีดยามันคุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าการใส่ปุ๋ยคุ้มกว่าการให้ปุ๋ยการให้ปุ๋ยไม่ได้เป็นคำตอบที่ว่าเราจะได้ผลผลิตดี และการให้ปุ๋ยถ้าเราให้ไม่ถูกหรือว่าให้ผิด มันก็จะกลายเป็นภัยในการล้มนะครับเมื่อมันล้ม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือข้าวจมน้ำผลผลิตไม่ได้ข้าวไม่สวยโรงสีไม่ต้องการนะครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ปลูกข้าวได้นะครับแต่ปลูกได้คุณภาพหรือเปล่านั่นมันอีกเรื่องคำว่าคุณภาพก็คือข้าวเม็ดสวยข้าวไม่ดำ นะครับถ้าดำสกปรกหญ้าเยอะ มันก็จะกลายเป็นข้าวที่เขาตีว่าข้าวสกปรกราคาก็จะแย่ลงนะครับ ตอนขายก็จะไม่ได้ราคาเท่ากับคนอื่นที่ข้าวเขาสวยๆ ฉะนั้นจังหวะการใช้ปุ๋ยใช้ยา ควรเลือกตามปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าน้ำท่วมก็อย่าไปรีบใส่ปุ๋ยนะครับ คำว่าน้ำท่วมนี่คือถ้าท่วมยังเห็นสะดืออยู่นะครับใส่ได้เนี่ยนะครับ ถ้าน้ำมันท่วมอยู่อย่างเงี้ยนะครับยังเห็นสะดืออยู่ไอ้สีตรงเนี้ยอยู่ใส่ได้อันนี้ของผมนี่มันท่วมใบนะครับเหลือแค่ใบ ถ้าเหลือแค่ใบฉีดฮอร์โมนดีที่สุดนะครับเพราะป้องกันเรื่องขยอกหรือว่าหนอนม้วนใบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลข้าวมะลิแนวทางผม ถามว่าลดต้นทุนไหม โคตรลดแล้วครับพี่แทบจะไม่ได้ดูแลใส่ใจอะไรแล้วนะครับแทบจะเหมือนปลูกทิ้งปลูกขว้างแล้วนะครับใช้การสังเกตต้นข้าวเป็นหลักเลยพี่ทุกวันเนี้ย แล้วผลผลิตจะได้ดีไหมก็ ไร่ละ50-60ถังมันได้อยู่แล้วนะครับแต่ละแปลงอ่ะมันได้อยู่แล้ว ส่วนเราจะเน้นๆไร่ละ80-90ถังต้องไม่ใช่แปลงแบบนี้ เราจะเอาผลผลิตไร่ละ80ไร่ละ90ถังต่อไร่เนี่ยนาคุณมันต้องไม่มีน้ำท่วม นาต้องระบายน้ำเข้าออกได้นาต้องสามารถควบคุมน้ำไม่ใช่ น้ำอะไรมาก็ผ่านนาคุณท่วมหลากหัวขนงหัวคะนาขาดแบบนี้เนี่ยระดับน้ำของเก่าเนี่ยอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยระดับน้ำเก่าแทบจะท่วมยอดข้าวอย่างเงี้ยมันจะไปได้ผลผลิตเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเราควบคุมน้ำไม่ได้ เขาเรียกน้ำหลากน้ำผ่านนะครับไม่มีทาง เราต้อง จะได้ไร่ละตันเนี่ยมันต้องโหกิ๊กเลยพี่ปล่อยแห้งปล่อยแข็งปล่อยดินโกกอากาศเลยอย่างเงี้ยนะครับถึงจะได้ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้กันเนาะ ขอบคุณมากครับ